ก็สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ป้าดากำลังไหว้อยู่นะคะ ป้าคำใสก็มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ <laughs> มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
มองไม่เห็นอะไรเลยเพราะว่ามัน เดิน
ก็เห็นแต่คนแมบแมบอยู่บ่อันนี้ก็ได้ โอ้ย เดี๋ยวสิอ่านเม่นอยู่เพื่อนเด้อค่ะเด้อ เอารีบรีบเลยค่ะ รีบเลยนะคะ
นี่ นะ
สาธุสาธุนะคะท่านปู่ปาริจิตแล้วก็ปู่เวสสุวรรณแม่สารายนะคะ
คนที่ ที่ ไปรู้ครับ
เจ้านางสองพี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในขณะนี้
โอเคครับ
ลูกมาขอแม่บนบัก
ขอพรให้น้องชายจะไปรักษาตัว
ตอนครับ ที่ให้ ตายครับ
ขอพรให้น้องชายจะได้รักษาตัวก็ขอให้หายดีๆนะคะ
ขอให้ตายครับ โอเคครับ
ขอให้หายเป็นปกติสาธุสาธุขอให้มีปฏิหารย์นะคะ
ที่ข้าท่านครับ
ขอให้มีปาฏิหาริย์
จ้ะ
น้องเรียกที่หายไปแล้ว
ลูกคนนี้ สงสัยหลักไม่ก่อน
โอ้ ไฟกับคิดไม่ได้เลย
แล้วก็บอกเอาไปยืนตรงนู้นเลย
คิดในความเยอะนะคะความเยอะ
ที่ยืน มี
สวัสดีทุกท่านนะโอ้ยหอนจะว่าหัวสิละลายหน้าสิละลายไปแล้ว
หน้าสิละลายไปแล้ว
นี้ก็
ก็จะไปทางไหนแล้วก็หอนให้
ตอนให้ตายครับ
ราชาปาริจิตนาคราชมหาราชาสะโมนะมะนาโตอริยเมตโยโพธิสัตโยนะโมพุทธายะ
โอเคที่ ที่ให้ครับที่ตัวร้อย ที่ทำครับ
อิมินาสการินะไสยะไสยะยศวันราชานาคาปาริจิตนาคราชมหาราชาสะโม นะมะนาโตอริยเมตโยโพธิสัตโยนะโมพุทธายะสาธุสาธุ
เอา
ขอพรให้
เรียน
น้องชาย
คนที่ E A N C A P ครับ
เรียกเขาไปเห็น
มาอ่านให้หน่อยละ เพื่ออ่านได้ตาแจง
โอ้
มาใส่ใส่
อ่าน บอก อ่านเลยนะลูก อ่านอ่านจาดิบมัน เสียง
ขอพรให้นครเสือคำฮด ศักดิ์สิทธิ์องค์ พิพัฒน์ ชาติ ขอให้มี โชคลาภขอให้ได้เดินทางไปรักษา ขอให้มีคน เมตตาดูแลขอให้ ทำได้เดิน เดินได้โดยเร็วสาธุสาธุ ยิ่งแก้วบุญมีขอให้การค้าขายเจริญรุ่งเรืองมีเงินมีทองร่ำรวยร่ำรวย คนยืมเงินไปก็ขอให้ ได้ทั้งต้นทั้งดอกกลับคืนมาสาธุสาธุ
คุณ
คุณจันทร์ขอ
นางโสภาครับ
ขอให้มีความสุขขอให้
ไม่รำครับ นางโสภาโอเคครับ
ผัวเป็นคนดี
นางโสภา
ลำขอพรไปติดเหลืองแล้วลำขอพร
รักลูกรักเมีย ไม่กินเหล้า
โอเค
น้อย บ่อยๆขอให้ หมดหนี้หมดสิน ธุรกิจที่ทำอยู่ขอให้เจริญ รุ่งเรืองได้ ผลกำไรร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุ แล้วก็คุณพี่น้ำใสใจจริงขอให้ คุณพี่น้ำใสใจจริง มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐีสาธุสาธุ
มามามา ลายป่านนี้ก็
ครับ อ่า E P S A
คนสอบคน คนที่เขา
ขอละไปรักษา
ตัวใหญ่ม่วน ม่วนภาพปักหลายสั่น ตอนมาไม่ไม่อ้วนตอนตัว บ่ พับกระโดดโดก มันพับไง เพราะว่าพับบ่เปลี่ยนจะไปอยู่กับคุณ นะ เอานั่น อยู่ใกล้ๆเลยมึงตัวอย่างเขา
U S B mode.
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อวายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ ส ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
<clears throat> มันละไปมือเลือคน
U S B mode.
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละเมนย่อวายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละเมนทรงอยู ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ้ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ้ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบก้ม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้อให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทานมุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาเนอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ก็เสร็จแล้วนะคะ ป้าดาบอกว่าให้รำช่วย คือน้องทรายเขาจะไปหลักรักษานะคะ ไม่รู้ว่ารักษาอยู่ที่สกลหรือรักษาอยู่ที่ไหนนะคะ เขาจะไปรักษาว่าซ่าน ก็มารำช่วยกันนะคะ
มารำขอพรให้น้องนะคะน้องจะ
ก็
ก็ดีขึ้น
ร้อนนะคะ เดี๋ยวฝนตกเนาะ มาแล้วบอ
มาแล้วอันเอาอันนั้นมาไว้ตาปากให้เขา
อ๋อ
แกงเฮ็ดแกงลูกเกดหมูว่าเนี่ยเขาไปช้อนลูกเกดน้องจ้า
ก็รำให้น้องป้าดานะคะ เขาจะไปรักษานะคะ ก็รำช่วยกันนะคะ เนาะ โอ้ยร้อนมากหลงท่าหลงทางเลย <coughs> ก็สวัสดีค่ะ ไหนเนาะเว้น ยี่สิบสี่ท่านนะคะ ป้าดาให้ลำช่วยนะคะ คือน้องเขาจะไปรักษา ไม่รู้ว่าจะไปรักษาที่ไหนก็มาขอพรนะคะ ก็ สวัสดีภาษาอังกฤษนะคะ กดให้แล้วแม่คำใสขอบคุณนะคะ ก็กดให้แน่เด้อค่ะเด้อ ก็ภาษาอังกฤษหัวใจบุกบวกนะคะ อุบลชาตาสุขหัวใจบุกบวกนะคะ ก็ บีนะคะ สวัสดีภาษาอังกฤษหัวใจสีแดงนะคะ ก็ ชุมทองนะคะ หัวใจบวกบวกอุบลนะคะ หัวใจบวกบวกอุบล ตบมือให้ด้วยอุบลสาตาสุขนะคะ ก็ <coughs> เดกดนะคะ หัวใจ ก็สองดวงนะคะ มีรูปตุ๊กตาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจ๊อ้วนนิดหน่อยหัวใจบวกบวกติวนะคะ ติวคิดถึงนะคะ นอนนอนอยู่ไหนเนาะหรือไปไหนไปเที่ยวไหนเนาะไม่เห็นนะคะ ก็เห็นแวบเดียวเมื่อตอนเช้านะคะ ติ๋ว ก็ หัวใจสามดวงนะคะ กดให้แล้วจ้า ขอบคุณนะคะ เจอ้วนนิดหน่อย สู้ๆแม่ ลุงพลจะ ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะ ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ บีเมื่อวานซื้อเสื้อกับ ป้าผ่านช่อง ฮันนี่ นะคะ เบนนะคะ เบนรักนะคะ เบนนะคะ เบนรัก เบนรักอะไรนะคะ เบนสลักเนาะ เบนสลักค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอ้วนนิดหน่อยค่ะ หัวใจบวกบวกค่ะ เอื้อมพร <coughs> ต้น ธน เทวินนะคะ ธนเทวิน หัวใจบวกบวกนะคะ ก็สวัสดีค่ะ เอส หัวใจบวกบวกนะคะ ก็ <coughs> เพนสี นบสุวรรณนะคะ ก็สู้ๆนะคะ มณี รัตน์ การ โม โมหารเหรือคะ โมหาร หัวใจบวกบวกนะคะ นาวันส่งสาร คุณป้าคำใส จับใจกับคำว่าทิ้ง ทิ้งกันนะคะ จันยาอิทธิชัยโย สวดีตอนบ่าย สวัสดีตอนบ่ายค่ะป้าจ้า มี เอฟ ซี มา ขอพรกันตลอดเลยนะคะจ้า นางโสภานะคะ หัวใจบวกบวก นางโสภามีตุ๊กตานางโสภาสู้ๆหัวใจสองดวงนะคะ ก็สวัสดีภาษาอังกฤษนะคะ สวัสดีนะคะ ภาษาอังกฤษ ก็สวัสดีค่ะ แล้วก็มีเลิฟด้วย มีหัวใจด้วยนะคะ ก็สวัสดีภาษาอังกฤษหัวใจบวกบวกนะคะ ภาษาอังกฤษหัวใจบวกบวกยายวินหนึ่ง สาธุสาธุนะคะ ภาษาอังกฤษหัวใจสามดวงนะคะ เอสนะคะ ก็บูรณสมภพนะคะ ก็หัวใจบวกบวกนะคะ ออนดีนะคะ เพลงรักหมู่นะคะ หัวใจบวกบวกก็ สวัสดีภาษาอังกฤษนะคะ ก็สาธุสาธุนะคะ ภาษาอังกฤษหัวใจสองดวงนะคะ บุญนาสมภพนะคะ หัวใจบวกบวก เอื้อมพรดวง นุรัตน์ ก็ <coughs> มีตุ๊กตานางกวักนะคะ สดา มินนะคะ สดามิน ทูบเกิดนะคะ หัวใจบวกบวกสะสะสิมาหัวใจบวกบวกนะคะ ภาษาอังกฤษสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์นะคะ เลขมันนิ่งๆอยู่นะคะ ก็ขอให้กดไลค์ให้ป้าคำใสหน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะ ก็ประยูนทองเทียนชัยนะคะ หัวใจบวกบวกค่ะ ก็ไลค์นี้ก็ขอห้าร้อยเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ <coughs> ก็ไปดูหมอดูข้าวหลามก่อนเนาะ มันร้อนมากค่ะ